มิติใหม่การระงับข้อพิพาทของประเทศไทย พระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประชาชนเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมทางเลือกได้ง่าย
กรุณากด
ลดความขัดแย้ง ไม่เสียค่าใช้จ่าย ไม่ต้องฟ้องเป็นคดีความ ข้อตกลงบังคับกันได้ตามกฎหมาย หากคุณมีปัญหาข้อขัดแย้งกับบุคคลอื่น ขอใช้สิทธิ์ไกล่เกลี่ยได้ ไม่ว่าจะเป็นข้อพิพาทเกี่ยวกับที่ดิน ทรัพย์มรดก ข้อพิพาททุนทรัพย์ไม่เกิน ห้าล้านบาท ข้อพิพาททางอาญา ความผิดอันยอมความได้ ความผิดลหุโทษ หรือในชั้นสอบสวน พนักงานสอบสวนดำเนินการให้มีการไกล่เกลี่ยความผิดอาญา โทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี ตามบัญชีท้ายพระราชบัญญัตินี้ หากมีปัญหาสามารถติดต่อได้ที่หน่วยงานซึ่งดำเนินการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท พนักงานสอบสวน ศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชน กองส่งเสริมการระงับข้อพิพาท กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ สายด่วนยุติธรรม หนึ่ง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  กด เจ็ดเจ็ด
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับตอนนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่ศาลาอเนกประสงค์บ้านด่านเนินสูงหมู่ที่หกตำบลตะกางอำเภอเมืองจังหวัดตราดครับวันนี้มีพิธีเปิดศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนตำบลตะกางอำเภอเมืองจังหวัดตราดมาชมรายละเอียดกันครับ
บรรยายขอเบอร์โทรศัพท์ท่านไว้ ครับเพราะผมเชื่อที่ท่านมาบรรยายเนี่ยชั่วโมงท่านจำได้ไหมครับ ผู้ที่มาบรรยาย ครับบางทีผู้บรรยายบางท่านก็จะให้เลยนะ ให้เลย ครับแต่ท่านไม่ให้ท่านก็ถามเลยกล้าถามก็ยกมือถามไม่กล้าถามก็จะขอเป็นการส่วนตัว นะครับแล้วท่านก็จะได้ครอบคลุม นะครับก็ขอขอบคุณ สำนักงานยุติธรรมนะครับจังหวัดตราดนะครับผู้เกี่ยวข้อง
ซึ่งรายละเอียดในงานจะมีดังนี้นะครับเมื่อวันที่หก สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะครับหรือเมื่อวานนี้ มีพิธีเปิดศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนตำบลตะกางอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับและให้ความรู้และอบรมเกี่ยวกับความรู้ทางกฎหมายเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ซึ่งมีวิทยากรมาจากกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนะครับผมคือว่าที่ร้อยโทชีวีวัฒน์หวานอารมณ์ ซึ่งเป็นผู้แทนจากกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพมาให้ความรู้ เกี่ยวกับคณะกรรมการ ศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนตำบลตะกางอำเภอเมืองจังหวัดตราด และศูนย์ยุติธรรมตำบลในจังหวัดตราดนะครับทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ศูนย์ครับซึ่งเข้ารับการอบรมในครั้งนี้
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ผู้ ร่วมชุลมุนนั้นถึงแก่ความตาย
วันนี้มีโอกาสดีได้มาศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชน
นะครับถึงแก่ความตาย มีหกมีหกมาตราเนี่ยนะครับเวลาเวลาพนักงานสอบสวนเขา
ตำบลตะกางนะครับอำเภอเมืองจังหวัดตราด
เขาจะ
ซึ่งเป็นศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนที่
เขาจะเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนเลยที่จะออกก็ต้องแจ้ง
จัดตั้งขึ้น
ผู้เสียหายว่า
โดยกฎหมายตามพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท
ท่าน จะไกล่เกลี่ยไหมนะครับ ถ้าท่านไกล่เกลี่ย
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสองครับ
ท่านก็ต้องแจ้งพนักงานสอบสวนไปนะพนักงานสอบสวนก็จะนำเรื่องส่งให้ผู้บังคับบัญชา
วันนี้ผมมีโอกาสได้ รับเชิญมาเป็นวิทยากร
นะครับแต่งตั้ง
ถ่ายทอดให้ความรู้ให้กับ
ผู้ไกล่เกลี่ยแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับการไกล่เกลี่ย
คณะทำงานศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชน
อย่างเงี้ยก็ต้องได้รับความยินยอมของคู่กรณีด้วย
ที่ตะกางนะครับเป็นศูนย์ไกล่เกลี่ย นะครับ
แห่งแรก
ไม่ใช่ท่านพอใจที่จะไกล่เกลี่ยฝ่ายเดียว
ของจังหวัดตราดที่ได้รับการจดทะเบียนนะครับ
ผมพอนะผมพอใจจะไกล่เกลี่ยฝ่ายเดียว
ยกระดับจากศูนย์ไกล่เกลี่ยชุมชน
ผมก็บอกพนักงานสอบสวนไป
เดิมนะครับ มาเป็นศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชน
อันนี้ไม่ได้นะครับต้องได้รับความสมัครใจด้วยทั้งสองฝ่ายนะครับ
ซึ่งต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ย
อันนี้มีประโยชน์มากครับเพราะว่าชุลมุนต่อสู้ถึงแก่ความตายเนี่ยผมมองแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็ก
ศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชน ตำบลตะกางเนี่ยเขาทำการไกล่เกลี่ย
มันเป็นเรื่องใหญ่ นะครับ
คดี
พูดถึงเรื่องถึงตายเนี่ยแต่กฎหมายสามารถเอามาไกล่เกลี่ยได้
ทุนทรัพย์เล็กๆน้อยๆคดีอาญายอมความได้ หรือคดีที่
ในชั้นของตำรวจนะครับ ชั้นพนักงานสอบสวนนะครับ
ประชาชนในพื้นที่มีข้อพิพาทกันเนี่ย
แต่ศูนย์ไกล่เกลี่ยเราไม่สามารถเอามาไกล่เกลี่ยได้นะครับ
ทำสำเร็จ ทีเนี้ย
หกมาตรานี้นะครับ
เราก็เลยได้ยกระดับจดทะเบียนเป็นกฎหมายขึ้นมานะครับ
หกมาตรานี้ท่านฟังให้ดีเลยนะครับท่านสามารถไปเผยแพร่ต่อได้นะครับ
ซึ่งเป็นที่น่าชื่นชมมากว่า
ชุลมุนต่อสู้เป็นเหตุให้
วันนี้เห็นความก้าวหน้าของคณะทำงานศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชน
ผู้ร่วมชุลมุนถึงแก่ความตาย
ที่เราได้จดทะเบียนรับรองให้โดยกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพเนี่ย
นะครับ อีกมาตราหนึ่งชุลมุนต่อสู้เป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัส
ได้ สนับสนุนส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่รวมตัวกันเป็น
นะครับอันนี้ ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยตายเนาะส่วนใหญ่จะเจ็บใช่ไหม
คณะทำงานจัดตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ยครับ
ส่วนใหญ่จะเจ็บแล้วก็สาหัส
และวันนี้ผมมีโอกาสได้มาเป็นวิทยากรบรรยาย
อันนี้ก็ยังสามารถนำมาไกล่เกลี่ยในชั้น
ให้ความรู้เรื่องพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ย
โรงพักและตำรวจได้ในชั้นพนักงานสอบสวนได้
ไม่ว่าจะเป็นคดีอะไรที่สามารถไกล่เกลี่ยได้ใน
นะครับ สองเก้าห้า
ศูนย์ยุติธรรม
นะครับความผิดฐาน
ศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนนะครับ ก็อย่างเช่นยกตัวอย่างที่เราเคยคุ้นเคยกันก็เป็นคดี
ทำร้ายร่างกายใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่แล้วก็
กู้ยืมเงิน
ชกต่อยกัน
คดีแพ่งนะครับคดีคดีสัญญาคดีผิดนัดกู้ยืมเงินพวกนี้ครับ
มีเรื่องชกต่อยกันก็คือทำร้ายร่างกายอันนี้ทำร้ายร่างกายธรรมดา
ที่ผ่านมาศูนย์ไกล่เกลี่ยก็ทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยได้นะครับแล้วก็
ไม่ถึงกับ ไม่ถึงกับ สาหัสนะครับ สองเก้าหก
สามารถไกล่เกลี่ยได้อีกก็คือคดีมรดกนะครับเราเห็น
นะครับทำร้ายร่างกายฉกรรจ์อันนี้ก็ไกล่เกลี่ยได้ใช่ไหมครับ
พี่น้องประชาชนเนี่ยเป็น
แต่อีกมาตราหนึ่งเนี่ย
ความสามารถในการไกล่เกลี่ยคดีมรดก
ท้ายสุดเลยมาตราสาม
ระหว่างทายาทด้วยกันนะครับอันนี้ก็เห็นความชื่นชม
สามสามสามสี่
ผลงานที่ผ่านมาของศูนย์ไกล่เกลี่ยตะกางก็
สามสามสี่นี้เป็นความผิดเกี่ยวอะไรนะฐานลักทรัพย์ใช่ไหมครับ
ก็มีสถิติผลการไกล่เกลี่ยขึ้นไปให้กรมเราได้
ท่านก็สามารถที่จะไกล่เกลี่ยในชั้นพนักงานสอบสวนได้นะครับ
ได้เห็นผลงานตลอดนะครับ แล้วก็ส่วนคดีอาญาเนี่ยศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนก็สามารถไกล่เกลี่ยได้
ความผิดฐานลักทรัพย์นี้ส่วนใหญ่แล้วเราเคยเห็น
ก็คือคดียอมยอมความได้เช่นคดีหมิ่นประมาทนะครับคดี
มีข่าว ไปขโมยของ แม่ซึ่งมีฐานะยากจนเนี่ย
ยักยอกคดีทำให้เสียทรัพย์ คดีทำให้เสียทรัพย์คดี
นะครับ แม่ซึ่งมีฐานะยากจนเนี่ยไปขโมยของ
บุกรุก เนี่ยพวกนี้ครับสามารถไกล่เกลี่ยได้ซึ่งเป็นนิมิตหมายเป็นมิติใหม่ของ
ไปขโมยของที่ตามห้างนะครับตามเซเว่นพวกนี้
กระทรวงยุติธรรมเลยที่ยกระดับให้ภาคประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วม
ส่วนใหญ่แล้วถ้า มันเป็นความผิดเล็กน้อยใช่ไหมครับ
ในการ
ความผิดเหล่านี้เป็นความผิดเล็กๆน้อยๆ
จัดกระบวนการ ความขัดแย้งในชุมชน
แต่ถ้าคนไม่รู้เนี่ย
ด้วยตัวบุคคลในกลุ่มชุมชนของเขาเองนะครับนี่เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมเป็นความก้าวหน้าของกระบวนการยุติธรรมทางเลือกซึ่ง
ไปแจ้งความเนี่ยผู้เสียหายต้องแจ้งความหมดแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าคุณลงคุณลักทรัพย์นะฮะ มาตราสามสามสี่เนี่ยลักทรัพย์นะครับ ถ้าเรา
เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการยุติธรรมครับ
รู้แล้วเรามีข้อมูลตัวนี้เราเราสามารถแนะนำเขาได้นะ
ถ้าเราสามารถลดคดี ในพื้นที่
ว่า แนะนำผู้เสียหายได้ว่า
ไม่สามไม่ต้องส่งให้ศาลตัดสินไม่ต้องพิพากษาไม่ต้องแจ้งความดำเนินคดีเนี่ย
เราสามารถไปไกล่เกลี่ยได้นะครับ แต่ก่อนนั้นน่ะ ไม่มีกฎหมายตัวนี้มันไกล่เกลี่ยไม่ได้นะครับคนก็มองว่า
โดยใช้กระบวนการยุติธรรมทางเลือกเข้ามา ช่วยให้ประชาชนจับมือ
เอ๊ะทำไมตำรวจใจร้ายจัง
คุยกันปองดองกันได้เนี่ย
นะครับเวลาเขามาแจ้งความมันเป็นความผิดแค่น้อยๆเท่านั้นเองทำไมต้องดำเนินคดี
เป็นสิ่งที่เราคาดหวังมากนะครับโดยเฉพาะวันนี้ได้มีโอกาสลงพื้นที่นะครับผมก็เป็นผู้แทนจาก
นะครับ เข้าใจนะครับ
กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนะครับเป็นหัวหน้ากลุ่มงานปฏิบัติการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท
แต่จริงๆแล้วตำรวจไม่ได้ใจร้ายนะครับตำรวจ ทำตามกฎหมาย
ได้รับมอบหมายจากท่านอธิบดีให้ลงมาเยี่ยม
นะครับเพราะอะไรครับความผิดฐานลักทรัพย์ลองดู แล้วมันมันความผิดน้อยก็จริงอยู่แต่
แล้วก็ประชุมชี้แจงคณะทำงาน แล้วก็ได้เป็นวิทยากรบรรยายในช่วงเช้าไปแล้วนะครับก็เห็นความตั้งใจของพี่น้องประชาชนในพื้นที่
มันเป็นความผิดอันยอมความไม่ได้ นะครับ มันเป็นความผิดต่อรัฐความผิดต่อแผ่นดิน
อนาคตเราก็จะยกระดับ
ตำรวจก็จะต้องดำเนินคดีนะครับสอบสวนแล้วก็ส่งอัยการส่งฟ้องศาล
นะครับ ยกระดับศูนย์ยุติธรรมชุมชนที่มีความสนใจอยากจะจด ทะเบียนจัดตั้งเป็นศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนนะครับ
อันนี้คือแต่ก่อนนะ
อันนี้ก็ยินดีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้รับ
แต่ณ ปัจจุบันนี้
การประเมินนะครับ ตรวจประเมินความพร้อมแล้วก็ยกระดับเป็นศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนเหมือนตำบลตะกาง
เป็นความโชคดีเป็นมิติใหม่ นะครับที่ ทั้งหกมาตรานี้นะครับท่านสามารถนำมาไกล่เกลี่ย
อำเภอเมืองจังหวัดตราดในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับ วันนี้ก็ขอให้กำลังใจชื่นชมคณะทำงานทุกท่านนะครับ
ในชั้นพนักงานสอบสวนได้ นะครับก็ช่วยกันบอกกล่าวช่วยเผยแพร่กัน
แล้วก็ เชิญชวนพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ
ว่ากฎหมายตัวนี้
หากมีข้อพิพาท
มันมีประโยชน์ยังไงนะครับ
ทางแพ่งทางคดีอาญาความผิดเล็กๆน้อยๆความผิดที่ยอมความได้
มันเป็นกฎหมายใหม่เพิ่งใช้บังคับมาแปดเดือนถึงไหมถึงแปดเดือนไหม
ท่านไม่ต้องไปตำรวจนะครับ
พฤศจิกานะครับ
ท่านไม่ต้องไปฟ้องศาล
พฤศจิกา
ท่านมาชื่อเลือกใช้บริการ
สิบเก้าพฤศจิกาหกสองนะครับธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา
ที่ศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทตำบลตะกางอำเภอเมือง จังหวัด ตราดนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่
แปดเดือนกว่า นะครับ
บ้านด่านเนินสูงหมู่หกนะครับอันนี้ก็เป็น
ตอนนี้กำลัง กรมคุ้มครองสิทธิท่านก็เขาก็มีหน้าที่ที่จะเผยแพร่กฎหมายตัวนี้
ที่ทำการของหมู่บ้านที่ได้รับการยกย่องเป็นเศรษฐกิจพอเพียงของตำบลด้วยนะครับ
นะครับในชั้นพนักงานสอบสวน
นี่ก็น่าชื่นชมนะครับ
ครับ
ก็สำหรับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ
มีใครไม่เข้าใจบ้างไหมครับ
ขอบคุณครับ
สอบถามได้เลยครับ เกี่ยวด้วยสิทธิสภาพแห่งบุคคลนะครับสองสิทธิสภาพในครอบครัว สามเกี่ยวด้วยเรื่องกรรมสิทธิ์นะครับไม่สามารถนำมาไกล่เกลี่ยได้ แต่ที่นำมาไกล่เกลี่ยได้มีอยู่ หนึ่งนะครับ ข้อพิพาทเกี่ยวกับที่ดิน นะครับที่ไม่ใช่เกี่ยวเรื่องกรรมสิทธิ์ นะครับสิทธิครอบครองได้ไหมครับ กรรมสิทธิ์นี้รวมถึงสิทธิครอบครองด้วยเพราะกรรมสิทธิ์เป็นสิทธิ์ที่รองจากกรรมเอ่อเพราะสิทธิครอบครองเนี่ยเป็นสิทธิที่รองจากกรรมสิทธิ์งงไหมครับสิทธิครอบครองมีอะไรบ้างเช่น หนึ่งสคหนึ่งนะครับสคหนึ่งผมเชื่อว่าทุกคนต้องมีสคหนึ่ง เอ่อ อะไรอีกสคหนึ่งแล้วก็นสสามนสสามกนะครับ เอ่อเกี่ยวกับที่ดินนะฮะสิทธิครอบครองในถ้ามีที่ดินพวกนี้ มีที่ดินจังหวัดตราดที่ดินแพงด้วยตอนนี้จะมา กำลังจะมาในไม่ช้านี้นะครับนะครับเสร็จน่าจะสร้างเสร็จ ท่านใดได้เข้าประชุมต่อไปนะครับเจริญมาก
ค่ะเริ่มนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพิรดาสุดหอมนะคะ เป็นนิติกรปฏิบัติการของอบตบางปิดนะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นผู้ช่วยเลขานุการของศูนย์ยุติธรรมตำบลบางปิดนะคะ คือ ในวันนี้ที่มาอบรมก็จะได้ความรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิทธิของผู้เสียหายนะคะ แล้วก็จะเป็นเรื่องของกฎหมายอาญาหรือว่ากฎหมายแพ่งบางทีในส่วนของนิติกรเราก็ศึกษามาบ้างแล้วในบางส่วน แต่คือบางส่วนก็คือเราก็อาจจะมีความบกพร่องอะไรอยู่บ้างนะคะ ก็เป็นการเสริมความรู้ ซึ่งความรู้ที่ได้รับในวันนี้ทั้งหมดเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปสานต่อโดยเราจะนำไปช่วยประชาชนในชุมชนนะคะ ซึ่งประชาชนในชุมชนของเราอ่ะบางบางท่านก็ไม่ได้รู้กฎหมายนะคะ อย่างเช่นของในส่วนของตำบลบางปิด ส่วนใหญ่ก็จะมาอ่าให้มาขอคำปรึกษาจากศูนย์เราค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ทางศูนย์ของเราก็จะทำหน้าที่ในการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนะคะในในเบื้องต้นนะคะ ที่ผ่านมาที่ได้ดำเนินการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเนี่ยประชาชนก็มีความพึงพอใจนะคะแล้วก็ ไม่ต้องนำคดีไปขึ้นศาลหรือว่าไปสู่โรงพักแต่ในกรณีที่เราไม่สามารถไกล่เกลี่ยให้กับประชาชนได้เลยอย่างเป็นกรณีในเรื่องของคดีอาญาที่ไม่สามารถยอมความกันได้อย่างเงี้ยเราก็จะมีขั้นตอนในการแนะนำให้ประชาชนเนี่ยเข้าไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดีแต่ก็ต้องอธิบายเรื่องของอายุความเพื่อไม่ให้เขาเอ่อเพื่อให้เขาสามารถใช้สิทธิ์ตรงนี้ไม่ให้ขาดอายุความในการไปแจ้งความดำเนินคดีค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สังคม ชนบทเรานะครับ มองให้เห็นว่า ในสภาพที่ เกิดขึ้นมาในแต่ละวันในแต่ละ เดือนที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่ซ้ำกันเลยครับ แล้วแต่มันจะเกิดขึ้นในสภาพใดนะครับ แล้วก็เมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว มันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ของบ้านเมืองนะครับในปัจจุบันเช่นเดียวกัน เนื่องจากว่าการ การอยู่ร่วมกันเนี่ยพวกมนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมนะการอยู่ร่วมกันเป็นหมู่เหล่าเป็นคณะต่างๆเนี่ย
ครับท่านผู้ชมทุกท่านครับสำหรับกิจกรรมเมื่อวานนี้ในนามศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนตำบลตะกางอำเภอเมืองจังหวัดตราด ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ให้ศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชน ตำบลตะกางอำเภอเมืองจังหวัดตราดได้ดำเนินการถูกต้องตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับผมก็ฝากด้วยครับอย่าลืมกดติดตามชมphayayom Channel จะไม่พลาดกิจกรรมดีๆมีสาระสำหรับวันนี้ตอนรับชมเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสวัสดีครับผม